นี่หม่อมเนี่ยแดกทำเองพิซซ่าก็ต้องแดกเองอย่างนี้
อืม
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 อืมแดกเป็นเคบับเลย กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยไปขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาวผมอยู่ในสวนยางครับแล้ววันนี้เนี่ยจะมีคนสอนผมกรีดยางด้วยสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรครับ
กรีดยางค่ะ
กรีดยาง
ค่ะ
ทำยังไง
อืม
ให้กูพูดภาษาอะไรเนี่ยเอานะสอนหน่อยฮะ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวทำให้เลยค่ะ
เดี๋ยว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 มีดนี่มีดอะไรนี่
มีกรีดยางตานกเงือกค่ะ
มีดกรีดยางตานกเงือก
ค่ะค่ะ
แล้วปกติสมัยก่อนใช้แบบนี้ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้สมัยใหม่แล้ว
ค่ะ
แล้วเวลาทำทำยังไงอ่ะก็คือฝนฝนให้มัน ให้มันโดนเปลือกมาเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็
โอเค
น้ำก็จะไหลไหนผมลองทำมั่ง
เอาเลยค่ะ
ทำยังไงพี่สอนเนี่ยพี่มายืนตรงนี้ ทำไง อย่างเงี้ย
แป๊บหนึ่งค่ะ
เอาแป๊บหนึ่ง
แข้งมีดแป๊บหนึ่งอ่าแล้วแข้งมีดค่ะแล้วก็ตั้งเบาๆค่ะ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ตะแคงมีดอ๋อต้องเอาเปลือกใหม่เลยเหรอ
ค่ะต้องเอาเปลือกใหม่ค่ะ
อ๋อต้องเอาใหม่
ค่ะ
โอ้ยตายแล้วอุ้ยพังไหมเนี่ย
พังค่ะพี่มัน
อุ้ยขอโทษครับพังเลยเหรอ
<laughs> ค่ะ
อุ้ยแล้วทำไงแล้วถ้าถ้าเรากรีดอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนี่คือกรีดมาหมดแล้วแล้วถ้าไปจนสุดนี่แล้วทำไงต่อ
ค่ะ ขึ้นหน้าไหมค่ะร้านนี้ค่ะ
ขึ้นหน้าใหม่
ค่ะ
ก็วนไปเรื่อย
ค่ะ
ต้นยางนี้ต้องปลูกกี่ปี
แปดปีกว่าจะกรีดได้ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อ้าวชิบหายแล้วอุ้ยขอโทษครับมันน้ำมันแตกแล้ว
ค่ะเดี๋ยวพี่
ทำยังไง
พี่แตงเองค่ะ
แล้วเราอยู่ที่จังหวัดอะไรคะเนี่ย
รัตภูมิค่ะสงขลานี่
รัตภูมิจังหวัดสงขลา
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่มากรีดยางนี่สวนใครเขาอะ
สวนเต่าแก่ค่ะ
สวนเท่าแก่แล้วเท่าแก่
เจ้าของร้านพิซซ่า
เขาแก่เขาทำอะไร
เปิดร้านพิซซ่าค่ะ
พิซซ่า
ค่ะ
พิซซ่าอะไรในป่ายาง
พิซซ่าที่นี่ค่ะ
มีด้วยเหรอ
ค่ะมีค่ะ
อยู่ในป่ายางเนี่ยนะ
ค่ะ
เฮ้ยมีร้านพิซซ่าด้วย
ค่ะ
แล้วก็ทางเข้ามานี่ก็เป็นเป็นแบบว่าป่ายางทั้งนั้นเลยมันยังไงวะพิซซ่าในป่ายาง พี่เคยกินยัง
เคยกินแล้วค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อย
ค่ะ
เออรถผมไปกินบ้างนะ
ค่ะ
โอ้สรุปผมกินยางไม่เป็นฮะ พี่กินต่อแล้วครับ
ค่ะ
ไปอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยอยู่ปลอดภัยแล้วเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ค่ะปลอดภัยแล้วค่ะ
ปลอดภัยดีมากเลยไปแดกพิซซ่ากันดีกว่า โอ้พี่ครับพี่ครับ
อ๋ออ๋อมาแต่น้อยอะนะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับพี่
ค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยควยถอกครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมามาแต่ไหนนี่มาแต่
ระวังระวัง
โอ้ขาพลิกเลยครับเผ็ดเลย
ไหน ใครมาแต่ไหน
ผม มาจากกรุงเทพครับ
อ๋อมาทำไร
มามากรีดยางครับแล้วเขาบอกว่า ที่เนี่ยมีพิซซ่ากินด้วย
มี
อ๋อ
มีจริงป่ะครับ
มี
มี
ที่ไหนอะ
นี่อันนี้พิซซ่า
ที่ร้านสวนกำนันเนี่ย
สวนกับนั้นเนี่ย
เหรอ
ครับ
อืม
แล้วพี่ทำอะไรเนี่ย
เอาไม่คืนเลย
ไอ้นี่ฟืน
ฟืนไม้อะไร
ค่ะ
ไม้ยาง
ไม่ยาง
ไม้ยางเนี่ยนะ
ครับ
เอามาทำพิซซ่า
เอ้าแล้วพี่ไม่ไปกรีดเหรอไม่เอาไปกรีดเหรอ
ไม่แล้วกรีดกรีดไอ้นี่ก็เอามาทำพิซซ่ากัน
เอาพิซซ่าด้วยเหรอใช้ไม้ยางเนี่ยเหรอ
ใช่เอามาอบพิซซ่าต่อเดียวนี่
ใช่
เต็มเลยเนี่ยนะ
เนี่ยทั้งหมดเลย
มัน
พื้นที่มีเยอะแค่ไหนเนี่ยพี่
โรยว่าราย
อะไรนะ
โรยว่าราย
ร้อยกว่าไร่ฮะ
อ๋อนึกว่าร้อยกว่าลาย อะไรร้อยกว่าลาย
ทำส่วนยาง
ทำสวนยาง
ถึงจะทำพิซซ่ากัน
แล้วก็มาทำพิซซ่าทำมากี่ปีแล้วครับ
ใช่ ทำมาปีนึงแล้ว
ปีนึงแล้วก็อยู่ที่นี่เลยนะ
ค่ะ อยู่นี้
โอ้โหแล้วขายแต่พิซซ่าอย่างเดียวเหรอ
ขายพิซซ่าขายสเต็กขายสปาเกตตี้
เฮ้ยอาหารฝรั่งนั้นเลย
มัน
ทำไมทำแต่อาหารฝรั่งอะแต่ก่อนพี่ทำอะไรมาก่อน
อยู่เมืองนอกมากัน
อยู่เมืองนอก
อืม
ไปอยู่ที่ไหนอะ
อยู่ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียเหรอเฮ้ยมันอยู่จังหวัดอะไรวะออสเตรเลียอันนี้ภาษากลางใช่ไหม
ค่ะ <laughs> เล่งตาย
อ๋อแรงใต้ออสเตรเลีย
ใช่
โหไปอยู่ที่นู่นทำอะไรอะ
ไปอยู่ที่นู่นไปทำร้านอาหาร
ร้านอาหารไทยเหรอ
ทั้งไทยทั้งรัง
โอ้ทั้งล่างด้วยแล้วก็เลยมาเปิดที่นี่ที่บ้านกลับมาบ้านแล้วไม่อยู่ออสเตรเลียละ
ค่ะ ค่ะ ไม่อยู่แล้วอยู่บ้านเราบายว่า
แล้วพี่อะพี่ทำอะไรมาก่อน
รับราชการมาครับเมื่อก่อน
เป็นอะไรมาครับ
เป็นพัสดีเรือนจำ
เป็นผู้คุมเรือนจำ
โอ้ผู้คุมเลยเหรอ
ผู้คุมเรือนจำ
อืม
โอ้ยแล้วมันออกมาคุมเมียป่ะครับ
<laughs> ออกมาให้เมียคุม
อ๋อออกมาให้เมียคุมอ้าวปกติคุมคนอื่นเขานี่
นั่นน่ะนั่นน่ะเบื่อแล้วคุมคนอื่น
เออ เบื่อแล้ว
ให้เขาคุมเราบ้าง
แล้วเป็นกุ๊กกันสองคนเลยเป็นเชฟกันเองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ
โฉบโฉบ
้ ชอบแล้วทำไมถึงไม่ทำอาหารไทยอ่ะ
คือเราอยากให้ความแปลกใหม่ค่ะ
ความแตกต่าง
เออ
ความแตกต่างเราทำอะไรเราต้องแตกต่างกับเพื่อน
ในพื้นที่ตรงนี้
ใช่
ครับ
อำเภออะไรนะ
อำเภอรัตภูมิ
อำเภอรัตภูมิ
รัตภูมิจังหวัดสงขลาก็ใกล้ๆกับพัทลุงแล้วก็ใกล้ๆหาดใหญ่ปกติร้านนี่เปิดวันไหนอ่ะ
ค่ะ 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 เปิดเซวันพอ
สี่วันพอวันไหนบ้าง
ค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
เออแล้ววันที่หยุดอ่ะ
นอนมาไงนอนมาไง
เออ
เหนื่อย
นอนมั่งอ่ะเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยไปพาผมไป
ฮ่ามามามา
ลองแดกหน่อยได้ไหมครับ
มาเลยมาเลย
ได้ครับได้ครับ
โอ้ไปไปไปโอ้พิซซ่ากลางป่าเลยเว้ย โอ้ยพี่ครับนี่มันกะลามะพร้าวพี่เอามาทำอะไรฮะ
พลอกพลาวนี่พลอกพลาว
กะลา
อะไรนะ
เขาเรียกพลอก
อะไรพลอก
เขาเรียกว่าพลอกพลาวภาษาใต้อันกะลามะพร้าวเขาเรียกว่าพลอกพลาว
พลอกพลาว
เออเล่งที่พลอก
พลอก
เออมันก่อไว้ก่อควาย
ไว้ก่อไฟเอ้าไม่ฟืนเนี่ยไม่ใช้เหรอ
มัน จ่ายกันจ่ายพลอกด้วยแล้วก็
ใช้ใช้พลอกเป็นเป็นตัวก่อเชื้อ
จ่าย
ให้มันเริ่มจุดติด
มัน
แล้วก็ใส่ใส่ไม้ไม้ยางเข้าไปให้เป็นเชื้อฟืน
จ่าย
ใช่
จ่ายให้มันลุกให้มันลุกมากๆมัน
อ๋อ โอ้ยอย่างนี้กลิ่นก็หอมเลยครับเนี่ย
แล้วก็ใช้กะลาอีกทีหนึ่งคือให้ไฟแรงขึ้น
เลย
อ๋อ
กะลาในช่วยทำให้ไฟแรง
คือคือคือช่วยทำให้ไฟแรง
ใช
ครับ
ขึ้น
และ
่
โอ
กลิ่นก็หอม
้
กลิ่นมันก็จะหอมอืม
โอ้เว้ย โอ้ แล้วแล้วแล้วจุดอย่างนี้นานแค่ไหนครับต้องวอร์มเตานานไหม
ไม่นานนะ warm warm ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
warm ครึ่งชั่วโมง
แล้วพิซซ่าอยู่ไหนฮะ
มานี่มานี่มานี่
พิซซ่าอยู่
อ๋อ
เสร็จแล้วอย่าไปมั่วก็มาตรงนี้
เดี๋ยวต้องอุ่นไฟ
อ๋ออ๋อ
เออ
อ๋อ
จุดไฟก่อน
เออนี่นี่
อ๋อครับครับครับ
เนี่ยนี่นี่ทำพิซซ่าต่อเดียวนะ
โอ้ทำพิซซ่า
เอออยากทำไหม
ทำ
อ่าได้
ผมต้องทำด้วยเหรอครับ
มัน
มันคืออะไรฮะ
มันแปลว่าทุกตอง
ถูกต้องอ๋อมันแปลว่าถูกต้อง
เออ มันมันไม่ใช่มัน
อ๋อ
มันหอหีบมอม้าแม่กัดนอหนูอ่านว่ามันแปลว่าใช่แล้วถูกต้องป่ะ
มัน อ๋อมันเออเอา
เอ อป่าตายถูกต้องมาทีนี้มากินพิซซ่าใช่ไหม
โอเค ครับ
มาทีนี้ต้องทำเอง
ทำเองเหรอ
ค่ะทำเองต่อเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวสั่งไม่ได้เหรอ
ไม่ช่างช่างไม่ร้อยต้องทำเอง
ต้องทำเอง
ค่ะ
พี่สอนด้วยใช่ไหม
แน่นอน
เอาแล้วปกติถ้าลูกค้าเขามาแล้วพี่จะสอนทำด้วยเหรอ
ซ่อนทำทีนี้รับซ่อนทำด้วยค่ะ
คือสั่งกินก็ได้
สั่งกินก็ได้ซ่อนทำก็ได้เขาเรียกว่าเวิร์กช็อปเคยได้ยินไหม
นั่นน่ะสิภาษาใต้เหรอเวิร์กช็อปเนี่ย
ไม่ไม่ตายแต่ว่าเราอยากทำให้เป็นเหมือนภาษาใต้อืม
อ๋ออยู่ออสเตรเลียมานาน
ใช่
อ้าวทำไงก่อนครับพี่
ถึงวันนี้ให้ทำพิเศษวันนี้เรามีหน้าพิเศษ
หน้าอะไรหน้าพิเศษ
พิซซ่านาคั่วกลิ้งสมุนไพร
เฮ้ย
คั่วกลิ้งรู้จักคั่วกลิ้ง
ปกติเนี่ยในในประเทศไทยเนี่ยหน้าที่มันเป็นไทยๆเขาว่าใช้หน้าซีฟู้ดผมไปต่างประเทศมาไปกินอิตาลีเขาทำนี่มีซาลามี่มีชีสมีนู่นมีนี่พี่มาทำอะไรคั่วกลิ้ง
อืมกินไม่เป็นกินไม่เป็นปะนัน
เอ้า
ตำคั่วกลิ้งของบ้านเราของคนตาย
เหรอ เออคนตาย
คนตายคนปากตายร้อย
อ๋อ คนปักษ์ใต้เออพูด
อืมเพชรเพชรน้ำตาเล็ดเลย
พูดไม่ชัด
อืม ตัวเล็กไม่เป็น
โอ้จ้ะเพชรน้ำตาเล็ดเลยเออเอาเอาเลยครับอันนี้ก็เป็นพิซซ่าหน้าคั่วกลิ้งครั้งแรกของผมเหมือนกันมีที่นี่เนี่ยเพิ่งเคยเห็น
เออน้ำตาเล็ดเลยต่อเดียวอืม อ่ะ อืม
อ้าวเชิญเลยครับพี่ทำไงต่อ
อ่า นี่นะนี่ชวนผสมทั้งหมดนะต่อเดียวนะ
ส่วนผสมมี
อ่าเนี่ยเราใส่ชีส
ชีส
โหระพา
โหระพา
สับปะรดพริกหวาน
พริกหวาน
ซึ่งนี้ของเด็ดก็คือคั่วกลิ้งหมู
คั่วกลิ้งนี่ก็คือเมื่อกี้พี่ผู้ชายก็ไปคั่วในกระทะมาเรียบร้อยอั่นนี้มันเป็นหน้าโรยมัน
อืม นานนะ ใช ใช
ป่กติเราก็จะเห็นหน้านู้นหน้านี้
ก็เรียกท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งอ๋อเอาแล้วแป้ง
อ่า มา นะเอา ถึงนี้แป้งเตรียมมาเสร็จแล้วต่อเดี๋ยวเราคลึงแป้งเองนวดเอง
ครับ
เดี๋ยวพี่ซ้อน
ได้ครับ
อ่าโอเคพร้อมไหม
พร้อมไหม
พร้อมครับ
อ่ะดีมาก
อ่า โอเค
มอมมอมดีครับผม
อ๋อ ครับ
ผมดูไฟผม
<laughs>
ครับ
ดูไฟ
อ๋อพี่ดูไฟอยู่นะ
ผมดูไฟ
เอานี่นะแลกก่อนนะเราหลายแป้งก่อนนะ
แลกก่อนดูก่อนนะอ่า
เออนะเราทำแบบนี้นี่กดลงไปเบาๆอย่าฉีกแป้งกด
ทำพันนี้ทำแบบนี้นะ
เอากด อ่ากด อ่ากด
คือ
อ่ากดนะอ่ากดได้แบนๆ
เออ อ่าแบนแบน
เอาคราวนี้กดแบนๆแล้วนะถึงนวดนะ
นวดนวดอ๋อ
นวดกับไม้ เวลานวดนะนวดจากตรงกลางออกข้างให้หมดนะ
หนวดอยู่นี่ครับพี่
ไม่จ่ายนวดแป้ง
อ๋อ นวดแป้งอ๋อครับ
เออ แบบนี้นะ
จากตรงกลาง
เออตั้งตึงกดเบาๆออกไปหนึ่งสอง
ไปข้างหน้า
เออ
จากตรงกลางหนึ่งสอง
เออ อ่าต้อยหลังหนึ่งสอง
ถอยหลังหนึ่งสอง
อ่าคราวนี้ป้านแล้วใจได้ถึงคราวนี้ทำปลือก็ได้ให้มันกลมๆนี่
โอ้ ทำอะไรนะฮะ
ทำเล่งภาษากลางว่าปลือวะหนวดพันหนวดแบบไหนก็ได้ให้มันกลม
นวดแบบไหนก็ได้ให้มันกลมคือคลึงไป
เออเนี่ยนี่แบบอ่าเนี่ยต้อยหน้าต้อยหลังปะเนี่ย
อ้าวถอยหน้าถอยหลังเอาเอาเข้าไป
อ่าเอาเอาเอาช่วยกัน
เอาให้มันกลมให้มันแผ่เยอะๆใช่ไหมฮะ
เอาเอาเอออาจจะสิบนิ้วนะ
อะไรนะ
สิบนิ้วสิบนิ้ว
สิบนิ้ว
กลมไม่จักได้จักสิบนิ้ว
อ๋อสิบนิ้วอ๋อ
เนี่ย แกล้งกันแกล้งกันไก่ต่ำร้อยวะ
เฮ้ย ของผมทำไมมันไม่กลมอะฮะ
ต้องทำไม่กลมเลย
อ๋อ
พอมันไม่กลมใช่ไหม
ครับ
เราโกงมันมาปะนี่ให้ไม่มันออกถึงไอ้นี่ก็โกงออกอ่าว่าโกงโกงเอาโกงออก
ขอตีโค้งมัน โอ้ดีมากเลยครับทำให้เสร็จเลยครับพี่
เอามามาทำเอาเอง
อ้าว
อ่าอันนี้อันนี้ได้เลยได้เลยได้เลย
ได้ยังได้ยัง ได้แล้วนะ
อ่าได้เลย
เอาละ
ยกเองทำเองเป็นไหมนี่ทำแบบนี้นะ
ได้ไหม
ปึ๊บมันโหลตีนะ
เหมือนโรตี
ถึงใช้ปึ๊บเห็นไหม เอาเนี่ย
ต้องทำให้มันไม่ขาดนะ
อันนี้ไอ้กาดนะต่อเดียวมันกิดเบียร์แล้วอืมป้าน
ฮึบ นี่ แม่
แหมเอา
เอาละ
ซึ่งคราวนี้เราไหลฟองอากาศจักทีก่อนแล้วโจ
ไล่ฟออากาศ
โจโจมือนึ่งถือมือนึ่งถือแลกกันเวลาเขาช้อนนั้น
อ๋อ
หันไปอ่าเวลาเอาไปอบมันมันจะได้กรอบ
อันนี้เราจะทำเป็นแป้งแบบไหนครับพี่
เป็นแป้งบางกรอบค่ะ
บางกรอบแต่ที่นี่ก็มีหนานุ่มด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ถาดซอสก่อนนะ
ทาซอส
เอาถือไม้ถือถือไม้ปาดไปก่อนไม้ปาดก็เรียกไม้ปาด
ถือ ไม้ไม้ปาด
ไม้ปาดซอสตัวเดียวอืมใต้ตัวเลย
นี่เป็นซอสมะเขือเทศ
ใช่ทำเอง
ทำเองด้วย
ค่ะเริ่มใส่หน้าเลย
ใส่หน้าเลย
เอา
ใส่ใส่
ตักไอ้นี้ใส่ก่อนใส่ร้อยๆเลย
ร้อยๆเลย
อืม เพชรน้ำตาเล็บแต่ว่านะ
เพชรน้ำตาเล็ก เพราะใส่พริกเพียบเลยอ่ะ
กับใส่สมุนไพรนี่
ของสมุนไพรใส่หมดเลยไหมฮะหมดถ้วยเลยไหม
ก็ใส่ ใส่หมดเลย เอาซึ่งข่าวนี้ใส่ยานัดนะ
ยานัด
เออใส่ยานัดนี่
บักนัดนี่
ก็เรียกยานัดเทเนียน
เหรอ
ไอ้เรื่องภาษากลางก็เรียกพระประหลดอ่ะเอาใส่ยานัดเข้าไป
สับปะรด สับปะรด ยานัด
ให้มันอมเปรี้ยวอมหวาน
อมเปรี้ยวอมหวานนะ
มันได้ร้อยร้อยอืม
อ๋อ
ใส่ยานัด
ปุ๊บ
ซึ่งข่าวนี้เราใส่ชีสนะ
นี่ ใส่ชีส
จับซ่องมือถึงโรย
มอสซาเรลล่า
อ่ามอสซาเรลล่าชีส
อ้าว นี่ ปึ๊บ
อืมมันไปกันได้ชีสกับคั่วกลิ้งนี่
นั่นน่ะสิผมไม่เคยเห็นน่ะ
มันมัน มันร้อยเอา
ครับ
ซึ่งเราใส่พริกหวานโรยช่วยๆ
พริกหวาน สวยๆมันมีสีสัน
อืม
นี
อ่าซึ่งเราตบด้วยใบโหระพา
่ โหระพาโหระพานี่
มันจะหอม
เออมันคู่กันกับพิซซ่านะฮะพวกคนอิตาลีเขาก็จะมีโหระพาของอิตาลีด้วย
เขาเรียกเบซิล
เบซิล อันนี้แดกได้เลยไหมครับพี่
ไม่ได้ไปอบโกนเลยเออมันดิบเดนี่เตานี่ไป
ไปอบก่อนอ้าว โอ้โห
อ่าเอาเอาเอา
นี่เอาเอาอีกแล้วใส่นี่อีกแล้ว
นี่แหละนี่แหละ
ใส่เลยจำได้ไหมเดี๋ยวซ้อนไว้เลย
เร่งไฟหน่อย
อะไรนะ
พลอก
โลก โลก
<laughs> พลอก
อ้าวใส่เข้าไปเติมเข้าไปอีก
อ่า
แล้วเจ้าพิซซ่านี้ก็เอาเข้าไปทั้งถาดเลย
เร่งไฟ
ตั้งตั้งก่อน
ตั้ง
ตรง
ตั้งก่อน
ตรงนี้เลย
นี้ตรงนี้นะ
อ๋ออีใส่เองไหมแต่เดี๋ยวให้ไป
ครับครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเอาเลยครับพี่ใส่ไปแค่ไหนโอ้เข้าไปข้างในเลยนะฮะ
ตื้อ อ้าว ค่ะ
อืม
เอาตัดหนึ่งเลย
เอาเอาอีกถาดหนึ่งเข้าไป นั่นแหละ อ๋อพิซซ่านี่เขาก็จะใช้ระบบ เตานี่พี่ทำจากอะไรฮะดิน
ทำจากดินปลวกผสมดินเหนียว
ดินปลวกผสมดินเหนียว
ดิน ใช่ดึงใส่เกรบเข้าไป
โอ้อันนี้สร้างเอง
ทำเอง
แล้วก็มีอิฐทน
อิฐ
อิฐ
ทนความ
ทนไฟ
ทนไฟอิฐทนไฟ
ร้อน โอ้ แล้วมันเคยมีเตาแตกไหมครับ
ไม่เคยแตกพี่
แล้ววันหนึ่งเนี่ยอบเยอะแค่ไหน
วันหนึ่งประมาณร้อยถาด
ร้อยถาด
ครับ
โอ้
ร้อยถาด
แล้วมีกี่หน้าที่ร้านอ่ะ
งาอุกนา
มีหน้าหน้าอะไร
อย่างนาซีฟู้ดอย่างนาปูอัด
ซีฟู้ดก็มี ปูอัด
อย่างนาไส้กรอกอย่างนาแฮมชีส
ครับ แล้วราคาล่ะครับพี่ถาดขนาดนี้ขายยังไง
ถ้าร้อยเก้าสิบเก้านี่
ร้อยเก้าสิบเก้าทุกอย่างเท่ากันไหม
เอ่อถ้าว่าหน้าปูอัดได้ก็ประมาณร้อยเจ็ดเก้าเรากะเล่นิดนึงแต่ว่าสูงสุดก็ร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อ อ๋อ แต่ก็อยู่ประมาณเนี้ยร้อยกว่าบาทเนี่ยไม่เกินสองร้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วนี่ใช้เวลานานแค่ไหนครับเนี่ย
ประมาณสักสิบนาทีสิบนาที
สิบนาทีตอนนี้รอแดกใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปแดกพิซซ่ากันนะครับเดี๋ยวรอแป๊บเดียวไป
อ่า ไป
พี่กุ๊กครับร้านพี่ก็มีที่นั่งเยอะแยะมากมายแล้วพี่ไม่ให้ผมมานั่งกลางป่ายางอย่างเงี้ย
อ๋อกินพิซซ่าในป่ายางก็ต้องนั่งในสวนยาง
โอ้นั่งในสวนยางนี่เลยนะ
ใช่ได้ feel
ได้ feel โอ้โห แล้วนี้อันนี้คือพิซซ่าที่ผมทำใช่ไหมครับอันนี้ถาดนี้
มันมันเลย
มันอีกแล้วโอ้โหแล้วก็อันนี้อะไรครับพี่
อื ม อันนี้นะแฮมชีสไอ้นี้นะซีฟู้ด
แฮมชีส ซีฟู้ดก็เป็นปูอัดนะแล้วก็มีกุ้งใช่ไหม
อืม อืม มีกุ้งมีหมึก
โอ้งั้นผมเอาอันนี้ก่อนได้ไหมครับ
เอาแฮมชีสก่อนนะเออภาษาอังกฤษเขาเรียก
ใช่
Hawaiian
Hawaiian เออมันอีกแล้วมันตลอดเลยเอา
มัน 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 อ่ามา
เอาละ
อันนี้แป้งหน้าหนุ่มนะ
อะไรนะ
แป้งหน้าหนุ่ม
แป้งหนานุ่ม
มัน
อืม
อ้าวตัดให้กินเลยกินกันสดๆนี้แหละ
อืม โอ้โห
เอา
นี่แดกในป่ายางเอา
เอามือไหมมือเลยก็ได้อะ
มือนี่แหละนี่โอ้โหหนานุ่ม
กัดแล้วไหม
นี่ครับหน้าหนานุ่ม โอ้ดูชีสดิ
อ่าลุดเลวนี่คิดอยู่ตรงนี้เต็มเม็ด
อ้าว ผมทำไม่เป็นครับ ขอโทษครับพี่ เอานี่นะครับ
อืม
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะแดกวิธีแบบที่ฝรั่งเขาแดกกันที่นิวยอร์กื
อ ม
เขาก็ต้องเขาเรียกเขาเขามีท่ากินด้วยนะพี่นะ
เอา
พับอย่างนี้
งองอ
นี่นี่นี่พับ
อ่า
แล้วก็นี่ท่าหงหง พับเข้าไปอย่างนี้
อ๋อ อืมอืม
นี่แล้วก็เข้าไปเลย
อืมอัดตุ้ย
อืม อืม
อืมร้อยไหม
ร้อย
ร้อยนะอืม
อืม เปรี้ยวมันแหม
เต็มปากเลย
พูดไม่รู้เรื่องเลยอืม
อ่ะมานั่งอะไรอยู่กลางป่านี้
เอาเฮียแม่งมาดิ
อ๋อสวัสดีครับ
มาขายทองแถวนี้เหรอ
อ๋อ
ผมมาหาสวนแถวนี้
มาหาสวน
ใช่มาดูสวน
นี่เจ้าของร้านทองหาดใหญ่ นี่มาแดกถึงที่ที่นี่เลยเอานั่งเอานั่งเลยยังไม่ได้ชวนเลย
มา
ผมอยากแดกตามด้วยเห็นเลยได้ไหม
โอเค เอาเลย เอาเลย
อ่ายับมาอีกยับมาอีกต่อเดี๋ยวอีก
เฮียแม่งนี่ร้านทองชื่ออะไรนะ
<laughs> ห้างทองสุวรรณา
รวย ช่วงนี้ทองราคาเยรวยเลย
นิดหน่อยอืม
อืมนิดหน่อยบวกไปหลายล้าน
แล้วมาขอกินฟรีอยู่นี่ไงนี่
ปีนึงขอนู่น
ได้เลยได้เลย
เอาเฮียแม่งอยากแดกอะไรนี่เดี๋ยวนี่ลองปูอ่านไหม
อ๋อ
อืมมามาตัดให้ก่อนตัดให้ก่อนอันนี้นะซีฟู้ด
อันนี้ เอาซีฟู้ดนี่ก็หนานุ่มมาฮะ
นะ นะนุ่มอืมต่อเดี๋ยวเรากินบางกรอบเดี๋ยวเรากินตัวที่เราทำเอง
หนานุ่ม เออเดี๋ยวเราเราจะเอาจากเบาไปหาหนัก
ใช่
นี่เคยรู้จักไหมร้านนี้อยู่หาดใหญ่อ่ะ
ไม่เคยได้ยินชื่อเลยที่นี่ไม่เคยมาเถอะ
เออ แล้วเป็นไงบรรยากาศ
โอ้ดีมาก
เออร้านนี้เป็นร้อยไร่เลยนะ
อืม
พื้นที่เป็นร้อยไร่ที่นั่งดีๆเขาก็มีนะแต่เขาไม่ให้เรานั่งอ่ะ เออดูดิ
ขอให้มานั่งกลางป่าเลย
ต้องนั่งในป่า
โอ้ ได้ feel นะ
มันอ้าว
อืมมันอีกแล้วอ้าวพี่พี่กุ๊กโอ้ยร้อน
อืม
เนี่ยไหนเอาได้เอาเอาของพี่กุ๊กดีกว่า <laughs> ของครูไม่มั่นใจอ้าวนี่เป็นแป้งบางกรอบ
อืม
ใช่
อ้าว
คั่วกลิ้งสมุนไพร
เอออันเนี้ยไม่เคยกินอยากลองแดก
อืม
อืมเป็นไงเป็นไงถ้านี้ใช้ได้ไหม
ได้ยินไหมนี่ ได้ยินเสียง
อร่อย
ใช้ได้นะ
กรอบเลยไหมนี่กรอบเลย
อืม
อร่อย
พี่ผมอยากลองบางกรอบ
อืม
อืม เอามาหนูเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเข้ามา
อ่าเห็นไหมสมูท
อะไรเนี่ยพี่
โอ้
ตี้หยดยางยกดีๆ
อะไรนะ
สมูทตี้หยดยาง
ยอดยาง
มันสูงมันหยดยาง
โอ้เฮียแม่งกินเถอะวันนี้มัน
มันยาวเลยอ่ะ
เออมันหกเอาแล้วแดกยังไงอ่ะพี่กุ๊ก
มีช้อนมีช้อนให้ตักตึง
มีช้อนตัก
มีลอดตักอยู่ตรงกลาง
โอ
อื้
มีสะระแหน่ด้วย
ม อืมเอา
อันนี้คือได้แล้ว
นี่ได้แล้วยกเลย
บางกรอบนะ โอ้
เอา
นี่บางกรอบพับพับ
อืม
พับหักเข้าไป นี่แดก
อืม
ไส้ไส้เต็มเลย อืม อืม
รสชาติปันผือมั้ง
เอาข้าวไหมมีข้าวเปล่าไหม
มีข้าว
อยากกินคั่วกลิ้งเลย
กินกับพิซซ่าแล้วต่อเดี๋ยว
โอ้ ครับ
อืมหอมมากเลยนะ
ถ้ากินข้าวก็กินข้าวต่างหาก
อืม อืมอร่อยอร่อยมันได้ความความเป็นไทยอ่ะความเป็นปักษ์ใต้อ่ะอาหารใต้มันผสมผสานกับอาหารยุโรปอาหารอิตาลี
หอมนะ ร้อยนะ
ได้ไหม
ร้อยนัดเลย
ได้ไหมร้อยเผ็ดไหมเผ็ดไหม
ร่อยร่อย เผ็ด
อืมมันต้องเผ็ดกลัวกลิ้งงั้น
อืม
น้ำตาเล็ดเลย
เละเลยอืมไม่ใช่ร้อนอากาศเนี่ย
อืม
อืม
<laughs> ต่างโรนต่างเล็ด
นี่เดี๋ยวผมขอกินแบบผมมั่งเฮียเม้ง
อืม
นี่อันนี้หน้านี้ผมทำเองเดี๋ยวเวลาผมจะแดกผมก็อย่างนี้เลยฮะ
เสะเสะให้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องครับนี่ครับ
เอาไม่ต้องแล้ว อ่ะตุ้ย
นี่เลย นี่ หม่อมเนี่ยแดกทำเองพิซซ่าก็ต้องแดกเองอย่างนี้
อื ม
อืม ลองมั้ย ลองครับ ลอง
คนละข้าง
อืม
อื
อืมลองนะ
อืม
มอืม
อืมแม่เป็นไง ลองมา
เอาตะกินทุกกินทุกวัน
โอ้ รังเกียจใช่ไหม
ไม่ใจรังเกียจของลูกกายลูกกา
อื ม
อร่อยนะเนี่ย
กิน
รัง
กินมือถึงแล้ว
รังเกียจอะดีแล้ว
อืม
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 จะได้ไม่ต้องแย่งผม
อืม
อืมอยากเป็นเคบับเลย
อืมกินมันจ่าจ่าจ่ามันคือปั๊บเลย
อืม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยเผ็ดดี
อืมพิซซ่าในป่ายาง
ผมใส่เยอะกว่าพี่เลย
ชื่อร้านอะไรนะพี่
สวนกำนันพิซซ่าในป่ายาง
เปิดวันไหนนะ
เปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์สี่วันเท่านั้น
กี่โมง
สิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม
โอ้ใครอยากมาก็ดูสวนกำนันนี่เบอร์อยู่ตรงนี้
ปักหมุดในเพจแล้วนะคะ
เออ
มาได้เลย
เอาใช่ไหม
นะ
อืม
พิซซ่าก็ต้องใช้มือกินนี่
อืม แกวแกวจริงแล้วอืม
นี่ฝั่งฝั่งไหนของเฮียเม้งวะ
ได้
นั่นนั่นนั่นตาตันตันตัน
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้เออนี่ฝั่งนี้ของผม
อืม
เอายัดเข้าไปมาเข้ากันหนึ่งสองสามลุย
หนึ่งสองสาม
อืม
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 อืมอืม
อืม
ร้อยร้อย
รสสองงู
ร้อยสองหูเผ็ดไหมเผ็ด
กุ้งเกลืองเลย
อืม
ถึงเครื่องใช่ไหมคะ
กุ้งเกลือง
อืม
อ่าถึงเครื่องค่ะ
เจ้าของร้านทอง สวัสดีครับไปแล้วขอบคุณพี่กุ๊กครับ
ค่ะ
อื ม ไอ้แบงค์พาไปเที่ยวต่อนะ
ได้ครับ
ตีหม้อได้ไหมตีหม้อที่ไหนมีไหมมีไหม เอ้ยเอ้ย เออ
เออ
ไปไปอะไรนะไปเราไปไปไปล้างหม้อ
ไปห้องครัว ไปล้างหม้อเดี๋ยวต้องไปล้างหม้อ
ล้างหม้อที่ครัวเขา
ใช่
ที่ครัวนี่ไงกินเขาแล้วเนี่ยก็ไปล้างหม้อล้างถาดไง
อืม
ไปเถอะ
ป้า
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก